ถือเป็นนักวอลเลย์บอลสาวจากฟากฝั่งเอเชียที่สามารถบุกไปโกอินเตอร์ได้แล้วอีกหนึ่งคนสำหรับทางด้านของ yuan xinyue ต้องบอกว่าคราวนี้เป็นทีมใหญ่ที่คว้าตัวเธอไปด้วย รายละเอียดเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามกันครับ
รังแครังแกฉัน ถ้าไม่ได้สิ่งที่ใช่ ดราม่ามาชัวร์ เลือกแชมพูที่ใช่ Clear Ice Cool Menthol ใหม่ซุปเปอร์วิตามิน สิบ เท่า ช่วยปกป้องจากรังแค มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ clear ทุกดราม่าปัญหารังแค
ต้องบอกว่าเป็นข่าวฮือฮาไปทั่ววงการวอลเลย์บอลจริงๆครับสำหรับข่าวคราวของ yuan xinyue มิดเดิลบล็อกเกอร์สาววัย ยี่สิบเจ็ด ปีดีกรีกัปตันทีมชาติจีนนะครับหลังจากล่าสุดสโมสรชื่อดังในลีกตุรกีอย่าง vakifbank ครับประกาศคว้าตัวเธอไปร่วมทัพร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยนะครับจากสโมสรเทียนจินโบไห่แบงค์ในบ้านเกิดของเธอนั่นเองโดยเจ้าตัวพกดีกรีครับเป็นทางด้านของ Best Middle Blocker ใน Chinese League ถึง สี่ ครั้งด้วยกันนะครับรวมถึงเนี่ยเคยได้ ตำแหน่งนะครับ Middle Blocker ยอดเยี่ยมในปี สองพันยี่สิบสาม ของศึก VNL และล่าสุดกลายเป็นกัปตันทีมชาติจีนเป็นที่เรียบร้อยนะครับแน่นอนว่า yuan xinyue มีส่วนสูงที่สูงถึง สองร้อยสาม เซนติเมตรมีบอลบล็อกที่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับรวมถึงในเรื่องของการเล่นบอลเร็วที่ค่อนข้างจะคล่องตัวทีเดียวนะครับพกพาบวกมากับทางด้านของดีกรีแชมป์โอลิมปิกในปี สองพันสิบหก มาด้วยนะครับแน่นอนว่าเป็นการเสริมทัพที่น่ากลัวสำหรับ vakifbank จริงๆนะครับเพราะ vakifbank ในฤดูกาลนี้เนี่ยพวกเขาเนี่ยมีทางด้านของการชูเอสเบย์อยู่แล้วนะครับซาลีกาลิสการนะครับก็ยังอยู่กับทีมตัวหัวเสาหลักๆอย่างคิราฟันไรส์หรือว่าจะเป็นทางด้านของแคทเธอรีนาโบเซติยังอยู่กับทีมครบครันบวกกับ yuan xinyue ไปอีกมีมิดเดิลบล็อกเกอร์สาวหน้าสวยอย่างเซรากูเนสอีกต้องบอกว่าทางด้านของ vakifbank น่ากลัวจริงๆในฤดูกาลนี้โดยล่าสุดนะครับผู้จัดการทั่วไปของ vakifbank อย่างทางด้านของบานูชานเชอร์มันนะครับออกมาบอกว่าแน่นอนครับการคว้าตัวทางด้านของ yuan xinye มาจะเพิ่มคุณภาพของทีมนะครับและเป็นการเพิ่ม คุณภาพของทีมให้มากขึ้นและเตรียมตัวสำหรับวอลเลย์บอลที่จะแข่งขันในลีกของตัวเอง รวมถึงทางด้านของแชมเปี้ยนส์ลีกที่ทางด้านของ vakifbank จะลงแข่งขันด้วยนะครับน่าติดตามทีเดียวครับว่า yuan xinye เธอจะประสบความสำเร็จขนาดไหนกับทีมอย่าง vakifbank นะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับซึ่งเราก็จะนำมาติดตามกันเหมือนเดิมนะครับในช่องทางของต้องพัทนีเองไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามหากชื่นชอบคลิปนี้ด้วยนะครับ